รอดใช่สิมึงมันหล่อไอ้สัส
มึงหล่อสะบัด
มึงนึกจะไปก็ไปมึงไปไม่รอดมึงก็กลับมาหากูกูก็ทำใจไม่ได้ที่จะทิ้งมึง มึงไปเที่ยวนี้มึงไปให้รอดนะไปเลย สารเลวที่สุด
อุ้ย หน้ามือเป็นหลังตีนเลย
ผู้ชายแบบนี้ใช้ไม่ได้เลยนะ เขาทำร้ายหนู เขาตบตีหนู
หนูพุกเนี่ยตัวใหญ่เบ้อเลยมึง
อุ้ยตายแล้วพี่แบงค์ลืมตัวสวัสดีค่ะพี่แบงค์
สวัสดีครับ
พี่เต่าสวัสดีค่ะ
ตูด ระวังตูด แล้วเรียกผงท่านผู้หญิงที่วิ่งผ่านเราไปอ่ะเหมือน
ขวัญชนก
ขวัญชนก
ใช่ขวัญชนกเลยเรา
ใช่ปะเนี่ย
มองหน้านางอยู่เรียกเลยเธอ
มึงไม่รู้อะไรกูผัวเมียกันกูรู้สิ
รู้เยอะด้วย
เขาไปแล้วพี่แบงค์
ไปง้อเขาซะ
หนูไม่อยากง้อเขา หนูง้อเขาเขาก็ตบตีหนู พี่แบงค์ก็เห็นอยู่ ดูรูปร่างหนูสิหนูทนมือทนตีนขนาดไหนล่ะ
ลองสู้สิ
หนูสู้เขาไม่ได้
โอ้เชื่อ
สู้ได้เชื่อว่าสู้ได้
ถ้ามึงสู้อ่ะมันก็ไม่สู้มึงหรอก
ขอโทษนะ
จ้ะ
พี่แบงค์ แต่ว่าหนูอยากจะมีเรื่องปรึกษา
ปรึกษาอะไรอ่ะ
เรื่องชีวิตคู่เนี่ยแหละ ถ้าเขาไปแล้ว และหนูก็ต้องนั่งแต่งหน้าติดกับเขาตลอด แล้วเขาออกกาศกลางไลฟ์สดตอบหน้าประชาชนว่าเขาเลิกกับหนู ถ้าเขามาเล่นน่ะ หนูขอได้ไหมว่าหนูไม่
ไม่มาเล่นเหรอ
มาดิเอาอะไรแดกล่ะ
<laughs> แล้วขอไม่อะไรล่ะ
ไม่อะไรล่ะ
ก็ขอย้ายที่ไปนั่งที่อื่น
อ๋อ
เพราะทำใจไม่ได้
ตกใจนึก ว่าขอไม่มาเล่น
ไม่ได้บ้านรถยังไม่หมด แต่ว่าพี่แบงค์ หนูก็อยากว่าคืนนี้หนูก็แบบ
ทำไมจะต้อง จับมือเขาด้วยเป็นไร
ก็หนูก็ปรึกษากันเขาไง
ปรึกษาทำไม
ว่าคืนนี้เราจะไปนั่งชายหาดหรือว่าหนูจะไปกิน
โดนตัวสลาม
แล้วมึงจะมาห่วงอะไรล่ะกูคุยกับเขาเป็นอะไรกูปรึกษาชีวิตกู
ก็ กูไม่ให้ไง
อย่าบอกนะ มึงน่าเกลียดมึงพูดเกินไปอ่ะมึงออกตัวแรงไปกูก็แค่คุยอะไรประมาณเนี้ยมึงเป็นอะไรมากปะ แล้วง้างหาพ่อมึงเหรอ ไม่แล้วมึงเป็นอะไรกับเขา